กินกินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับ
โอ้โห
ให้มันลูกฝรั่งหรือลูกมังคุดวะ
ขออีกสักคำสินะแฉ่ง
อ่ากินข้าวกับแกงอะไรครับ หิวน้ำไหมครับ
ไม่เหรอ
เอาโค้กไหมครับ
ไม่เอา
สวยไหมครับ แสดงว่ามันต้องคิดบ้างนะ มันก็พวกเดียวกับมันนะเห็นหัวแดงๆนะ ไม่ใช่แอนดรู no English ลาวย้อมผมนั่น no
ลูกครึ่งนะแฉ่งลูกครึ่ง
ฮะ ก็ครึ่งลาวครึ่งไทย <laughs> ไม่ใช่ no English you you dance okay
เรียนโรงเรียนหรือยังเรียนโรงเรียนชั้นไหนครับ
ชั้นหกครับ
โอ้โห
โอ้
มีมีลิฟต์ไหม เมื่อยชิบหายนะน่าเดินหกชั้นนะกูไม่ไหวนะเนี่ย
ไม่ใช่เรียนอยู่ปอะไรครับ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งแต่เรียนชั้นหก ใครบอกฝรั่งฉลาดกูไม่เชื่อแล้ว
เออ
แล้วเรียนปหนึ่งใช่ไหมครับ เรียนปหนึ่งกี่ปีแล้วครับ
เขาก็เรียนปีเดียวสิ
เฮ้ยลูกกูเรียนตั้งสองปีสามปี หนูเรียนปหนึ่งเอ็นดูเรียนปหนึ่งกี่ปีแล้วครับ
สามปี
เรียนปหนึ่งสามปีได้ไหม เก่งพอกับลูกกูเลย
เออ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หก
อายุหกแล้ว มีแฟนแล้วยังครับ สวยไหม
อาย ไอตัวเล็กอาย
เอาเอาหาที่ขี้ที่เยี่ยวแล้วเอา
เอาดูสินะแฉ่งทำให้เด็กหน้าบึ้งเลยเอา
เออไม่เอาลูกเอาไม่ไม่ถามไม่ถามนะไม่ถามไม่ถามนะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้แอนดูเนี่ยแดนเซอร์ให้แดนเซอร์ให้ให้ชมนะครับ
เอาร้องเลย
ว่าอ้าวให้เด็กร้องไห้ไป
ลุงแฉ่งพูดเล่นลูกเออ
อ๋อลูกอยากไม่ได้อ่ะแอนดูแอนดูแอนดูโชว์แดนเซอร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 ์อ่ะ music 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 แฟนเพลงร้องไห้
เอ็นดูขอโทษสิลูกขอ
ขอโทษครับบอกขอโทษครับ
ขอโทษครับสิลูก
พูดเล่นครับบอกขอโทษครับ you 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 sorry you speak sorry sorry you speak okay
ขอโทษครับ
ผมพูดเล่นครับพูดเล่นครับ พูดเล่นครับ you speak
พี่แฉงนำเองอ่ะ
ก็กูทำไงแต่จะให้มึงขอโทษแทนกูไง ไอ้หานี่ใครทำต้องขอโทษเองหรือไงวะ
โอ้ นั่นนั่นแฉ่งก็ทำไม่ถูกนะแฉ่งต้องขอโทษสิ
อืม อืมก็กูเป็นพี่พ่อมันอีกมันมันก็เรียกกูพี่แฉ่งเหมือนกัน
เออ
มันเรียกตามพ่อมันอ่ะ โอเคหนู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 ขึ้นมาเต้นมามาเป็นแดนเซอร์กับแอนดรูมาหนูมาลูกมาหนู
อ้าวน้องยั่วด้วยเอา
อ้าว
น้องชายยั่วด้วยเอา
เอ๊ะต้นนี้เขาเลี้ยงลูกยังไงนะเนี่ย <laughs> อ๋อหายร้องไห้แล้วโอเค one more one more dance one more โอเค
ที่นั่งนั่งตัง
จะเออเออเออพูดจริงๆไม่หลอก
ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบปลิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
ติงนังนังตังนิ่งจะเออเออเออพี่รักจริงใจหลอก
โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ติงนางนางตังนี้ เพลงอื่นไม่เอาเลยเหรอ เอาเพลงเดียว
น่ารักมากอยากได้นะแฉ่ง
ฮะ
อยากได้
เอาสิพ่อมันยังมีสเปิร์มอยู่ เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่หนูอยากได้หัวสีนี้เลยอ่ะ
อ้าวแล้วกูจะช่วยยังไงอะไม่มีใครช่วยได้นอกจากพ่อมันคนเดียวอยากได้อย่างนี้เลยแล้วก็ตาอย่างนี้เลยแต่แต่มึงต้องอยู่อย่างนี้นะ
ทำไง เป๊ะเลย ไม่ทำไมอ่ะ
มึงต้องเอียงมันตัวใหญ่
โอ้ยน่ารักจริงๆ
น่ารักมากแอนดรูชอบเมืองไทยไหมครับ
อืม
ชอบ
ชอบมากเลยชอบเมืองไทยมากเลยครับ
อืม ชอบอาหารไทยไหม รู้จักน้ำพริกปลาทูไหม
น้ำพริก you you like seafood Thailand Mister John
Seafood Thailand
Yeah
อร่อย
อื
อร่อยมาก
มน้ำพริกปลาทูรู้จัก
น้ำพริกปลาทู
อืม
อร่อยมาก
ปลาทูทอด
ปลาทูทอดนะ
ทอดกรอบๆมะเขือต้มนะ
ทอดกับกรอบ มะเขือต้มนะ
ชะอมชุบไข่ทอด
ชะอมทุกไทยทอดโอ้โห อร่อยจิ๋ผาย
รู้ชอบกินปลาช่อนไหม
ปลาช่อน
อืม
ปลาช่อน
โอ
โอ้
้
เป็ดสะ
แกงส้ม
แกงส้ม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
กินมาแล้ว
กินมาแล้ว
มื้อเดียว
มื้อเดียว
สามตัว
สามตัวโอ้โห อร่อยจิ๋ผาย
รู้รู้จักปลาร้าไหม
ปลาร้า ใส่กับส้มตำนะ อ่ามะละกอ กุ้งแห้ง
สักสี่เม็ด
พริกสักสี่เม็ดนะ โอ้โห นี่สี่แม่ม
อุ๊ย
อร่อยมาก
เป็นตัวตัว
ปลาร้าเป็นตัวตัว
ใส่ลงไปในครก
ใส่ลงไปในครก
แล้วก็ใส่แล้วก็ตำตำตำใส่ถั่วแล้วก็ปูเค็มนิดนึง
อะไรเหยาว
What?
เหยาวช็อต
อ๋อช็อต
ช็อต
อ๋อ sorry sorry ปูเค็มตัวหนึ่ง
ปูเค็มตัวหนึ่ง
ปลาร้าสองตัว
ปลาร้าสองตัว
สดสดนะ
สดสดนะ
ตำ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 นะ
ไอ้นั่นตำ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 นะ
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
ชอบผลไม้ไหมล่ะเมืองไทยอะผลไม้อร่อยนะ
ผลไม้ โอ้ ผลไม้ โอ้ เอา
นี่
ให้เป็นหมงเป็นหมาเป็นหมดครับฝรั่งคนนี้
มังคุดอร่อย
มังคุด
อืม
โอ้ อร่อย อร่อยมาก
รู้จักสับปะรดไหม
รู้ อร่อยมาก
แล้วรู้จักมะละกอไหม
มะละอร่อยมาก
ทุเรียนน่ะรู้จักไหม
ทุเรียน เหม็นจะไป
อยู่กินไม่เป็นอยู่ก็บอกเหม็นน่ะอร่อย
อยู่เหยียบสายกู อยู่เหยียบสายกู
เออ
กินทุเรียนไม่เป็นครับท่านผู้มีเกียรติครับกินทุเรียนไม่เป็น
อืม
บอกเหม็นชิบหายเลยแต่ปลาร้าแดกได้ดูสิเอา
เป็นเพราะอะไรนะแฉ่ง
เป็นเพราะว่าเมียมันสอนครับ
อ๋อมีเมียกินปลาร้าด้วย
แล้วก็มังคุดเนี่ยโอ้โหผมกว่าจะฝึกให้กินได้นะมังคุดนะ
ค่ะ
ประมาณสามวันน่ะผมซื้อให้ไปแล้วเขากลับไปกินบ้าน
อืม
บอกว่าอร่อยดีให้เขาไปลองกินดูพอไปถึงบ้านนะกลับมารุ่งขึ้นกลับมาเอามังคุดมาเฟี้ยงหัวผมเลย
อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ
มันบอกขมชิบหาย ผมก็บอกทำไมขมมังคุดเขาหวานหวาน
อ่า
มันลองกินใหม่ที่เอาใบของผมผมเอาใบของผมให้มัน
อ่า
มันกัดทั้งเปลือกเลยกลับ แล้วมันบอกขมชิบหาย
เขาต้องแกะเปลือกทิ้งแล้วกินข้างใน
โอเคแกะเปลือกก่อนกินข้างใน
โอเค
โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เกี่ยวกับเรื่องไทยๆเนี่ยเขาได้เยอะแล้ว
อ่า
เหรอ
ได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยพูดภาษาไทยเนี่ยแต่ก่อนตอนรู้จักกันครั้งแรกนะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คบกันประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนแล้วครับท่านผู้มีเกียรติภาษาไทยสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
อุ้ยทำไมได้น้อยคะ
ค่อยๆไปฮะแต่แน่นฮะแต่แน่น
เหรอ
รู้จักหมดแล้วเดี๋ยวนี้จะพูดถึงอะไรนี่ไงมิสเตอร์ตอนนี่ speak Thai speak Thai
เข็มขัด
โอ้
ชัดไหมครับเข็มขัดชัดเลยอยากให้เขาพูดอะไรอ้าวนี่นี่อ่ะอันนี้นี่นี่นี่เม็ดหนึ่งเม็ดอะไร speak Thai
กระดุม
โอ้โห
กระดุมเห็นไหมครับ
เก่ง
อันนี้อันนี้
เสื้อยืด
อืม
เสื้อยืด
นี่นะแฉงนี่
นี่อันนี้อันนี้
แหวน
แหวนก็รู้เห็นไหม
นี่
นี่อันนี้
นาฬิกา
โอ้โห
อืมเก่งไหม
อืม
อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
เห็นไหมชัดไหมนิ้วโป้ ชัดชิบหายเลยนิ้วโป้ อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วก้อย
แหมนิ้วก้อยอันนี้
นิ้วชี้
นิ้วชี้อันนี้
นิ้วทะลึ่งเปล่า
สอนไม่จำตรงเนี้ยติดทั้งห้านิ้วเราติดอยู่นิ้วเดียว
เออ
บอกนิ้วกลางไม่เชื่ออันนี้อะไร
นิ้วโป้ง
กี่นิ้ว
ห้า
นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
นิ้วอะไร
นิ้วก้อย
นิ้วอะไร
นิ้วทะลึ่งเปล่า
บอกนิ้วกลางสอนให้ตายมันบอกนิ้วทะลึ่งเฮ้บ้านมันเรียกไม่เหมือนกับบ้านเรา
เออแปลก
บ้านเรานี่เรียกนิ้วกลาง
ค่ะ
บ้านเขาเรียกนิ้วทะลึ่ง
อืม
มิสเตอร์จอห์นนี่นี่ speak speak English
Elbow
elbow speak Thai
elbow สขอบคุณครับขอสอบก่อน
ลูกลูก ลูกก็ช่วยพ่อ
มีลูกมันช่วยลูกบอกข้อศอก
You don't speak again stop
โอเคโอเคแอนดูนี่ speak speak English speak English Mister John
Wrist
Rich
wrist
speak Thai speak Thai
ข้อมือ
yeah จำไว้นะข้อมืออันนี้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 
<laughs> อันนี้จักว่าว
No what are do you what are you doing
อันนี้
ตีนะบุก
แขนแขน
แขน
แขนเอิมตอบไปได้ไงว่าชักว่าว แขนชักว่าวนี่อย่างนี้ชักว่าวนี่
แขน อันนี้จักรเยอ
No จักรเยอะอย่างนี้จักรเยอะอย่างนี้อย่างนี้ชักว่าวอันนี้แขนโอเคแ
อืม
แขนแขน
ขน ชักว่าวอุ้ยนี่ชักว่าวนี่นี่นี่มึงทำให้กูปวดหัวไปหมดแล้วมิสเตอร์จอห์น
อุ้ย อืม
โอเค อ้าว
จักว่าว
ไม่ใช่
แขน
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 แขนแขน
แย่
แขน
แขนแขน
แขน
จักรเยอ
จักว่าวเออจริง
ชักว่าว จักรเยอ แขน จักรเยอ ชักว่าวชักว่าว
ฝรั่งสอนยาก
กี่นิ้ว
ห้า
กี่นิ้ว
สาม
กี่นิ้ว
หก
กี่นิ้ว
แปด
กี่นิ้ว
สี่
กี่นิ้ว
หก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 ไม่เอา ถอยนะมินิ
กี่นิ้ว
เก้า
กี่นิ้ว
สิบ
กี่นิ้ว
ทะลึ่ง
น่าเจ๋ง
ดูสิ บอกหนึ่ง หนึ่งก็ไม่พูดนะหนึ่งนี่เขาจะภาษาเขาจะพูดว่าทะลึ่ง
เหรอ เหรออืมดีสอนไว้เยอะๆนะแฉ่ง
ติงนางนางตังนิงจ้าเอ๋ยพูดจริงๆ